ไม้ติดบ้านแบร์วอส
ขอขอบคุณ Bear Watch ครับ
แบร์วอสนะฮะแอลกอฮอล์คลีน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สะอาดมั่นใจปลอดภัยทุกวัย
เป็น food grade ค่ะพี่เจสามารถใช้กับช้อนภาชนะที่ต้องกินได้เลยนะคะพี่เจ
เออเครื่องพ่นแอลกอฮอล์
เซ็นเซอร์
ค่ะ
แบบจิ๋วเป็นเซ็นเซอร์เลยมือคุณไม่ต้องไปแตะอะไรเลยทีโอ
ด้วย ไม่ต้องสัมผัสใดๆทั้งสิ้น
ถูกไหมเข้าไปจัดจองได้เล่ยนะฮะ
ครับผมใช
ไลน์ Official at
at Bear Watch เก้าค่ะ
แบร์วอต เก้าครับผมเข้าไปจัดเลยนะตัวเอ
ขอบคุณไม้ติดบ้านค่ะ
ง ไม้ติดบ้านเนี่ยผมบอกเลยนะไม้มงคลอะไรต่างๆนานานะฮะถ้าคุณอยากจะได้นะความมงคลที่อยู่ในบ้านเนี่ย
ใช่พี่เจ
คุณต้องมีไม้ติดบ้านเลยเออ
ถูกต้องและขายดีมาก
ครับผมเอาง่ายๆนะถ้าคุณวางนะก็ไปวางไว้หน้าบ้านให้โดนแดดด้วยถ้าคุณไว้แบบไม่โดนแดดตายนะบอกเลยเออ
อืม ค่ะ โอเค
แต่ถ้าเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปโดนแดด
เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปโดนแดด
ไม่
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้เอาต้นไม้ไปโดนแดดนะดวงวิญญาณอยู่ไหนตอนนี้คุณลุงอยู่ไหน
ตอนแรกที่มาตอนที่หนูอยู่ข้างล่างเนาะคืออยู่แถวๆนี้แถวๆนี้เลย
ตอนแรกอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้เลยนี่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 แล้วก็มองเห็นลงไปข้างล่างนะฮะที่มองคุยกันไป
ใช่
แล้วตอนนี้แกอยู่ไหน
ทีโอ
ทีโออยู่ไหนลูกออฟไม่อยากหันมากครับเดี๋ยวอ้าวอ๋อนู่นซอกนู้นด้านนี้
จริงๆแล้วเขาเขาโอเคนะเขาแค่เป็น
อ่า
คุณลุงอ่ะจริงๆอ่ะลุงเป็นคนจิตใจด
คน สันดาน เอีอเขาเป็นคนแค่เป็นคน
แต่ด้วยความที่แบบความลูกทุ่งของลุงอ่ะมันมันมันลูกทุ่งเกินไป
เออลูกทุ่ง
นักเลงอ่ะเอออาจจะเป็นนักเลงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าผู้ชายสมัยก่อนต้องบอกอย่างนี้
อ่าอ่าแล้ว
อืม
เขาต้องแบบอกสามศอกอะเนาะ
หนึ่งก็ป้องกันบ้านก็เกิด
อืม
ก็บ้านเขา
อะไรขึ้นอ่าฮะ
คือเขารักบ้านหลังนี้มาก
คืออะไรครับ
อืม
อันนี้คือข้อมูลที่พี่จอมได้มาจากคนแถวนี้
พี่จ่อมไปได้ข้อมูลจากใคร
เออ
เขา
จากเขา
นะ
อ้าวนี่ก็คุยได้นี่
อืม
เขารักบ้านนี้มาก เขาโกรธทุกคนที่เข้าใกล้หนู
อืม
เขาไม่ให้ใครมายุ่งกับครอบครัวหนูเลย ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อ่ะตอนนี้ผมก็เริ่มสงสัยกับสิ่งที่คุณลุงให้พี่จอมและครอบครัวมาอยู่แล้วนะแต่ผมแค่งงว่าทำไมคุณลุงไม่เคลียร์สิ่ง
ใช่
น่ะเห็นไหมแล้วลุงก็ไม่เก่งพอเหมือนกันแหละถูก
อื่นๆออกไป อ่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับคุณออฟถามคุณลุงให้หน่อยหรือทีโอหรือคุณแอร์ที่สื่อสารได้คุณลุงเป็นอะไรตาย
แอว่าเขาไม่รู้ว่าเขาตายเพราะอะไรเขาเลยเขาเลยตอบไม่ได้
เขาไม่พูดค่ะ
เขาไม่พูดเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาตายเพราะอะไร
อืม ใช่
เขาตายเพราะอะไร
โดนยานอนหลับ แล้วก็เอาหมอนปิด แล้ว
อ๋
ใช่
ก็ยิง
อ
เขาไม่รู้ตัว
ไม่ใช่หรอก
เอาหมอนปิดแล้วก็ยิง
ไม่น่าล่ะ แกถึงบอกแกถึง ไม่รู้ว่าแกตายเพราะอะไร
เขาบอกว่าถ้าไม่โดนวาง เขาก็สู้ เพราะเขาเป็นนักเลงเก่า
นี่คือเหตุผลที่ว่าลุงไม่ไว้ใจใคร
จริงๆผมก็เพิ่งรู้นะว่าเขาโดนยานอนหลับก่อน ผมได้ยินจาก
อืม
พี่จอมเล่าให้ผมฟังว่าเขา ถูกยิงตายผมรู้แค่นี้จริงๆนะ
ใช่
หนึ่งอย่างที่คนโบราณเป็นกันแทบจะทุกคนคือ ติดที่
รักที่
อืม
ใช่
รักบ้าน
แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าการติดที่เนี้ยมันคือหนึ่งในโมหะจริตโมหะจริตก็คือการหลงเนาะ
อือฮึ
อืม
ครับ
การหลงอยู่กับที่ที่หนึ่งหลงอยู่กับของสิ่งหนึ่งเหมือนเอาจิตเราไปผูกกับอันเนี้ย
อ่าฮะ
มันจะทำให้กลายเป็นเปรตชนิดหนึ่ง
เข้าใจ อ่าฮะ
ทีนี้ ลุงเองอ่ะลุงก็ยังไม่รู้ตัว
ครับ
แต่ลุงต้องรู้ไว้เลยว่าการที่ไม่ได้บุญนั่นแหละคือเปรต
อืม
อืม
คือทำยังไงก็ไม่ถึงสักทีอ่ะ
อือฮึนั่นคือการการติดกับพื้นที่กับ
อีก
กับสิ่งที่แกหวง
ใช่อีกอย่างหนึ่งคือแกไม่เคยทำบุญเข้าวัดเลย
ใช่
นั่นไงอ่ะเรื่องมันมาขนาดนี้แล้ว พี่จอมรู้ได้ยังไง
เขาบอก
ค่ะ
เขาบอกในฝัน
เนี่ยยืนบอกเนี่ย
ตอนเนี้ย
เอาละครับอ่ะผมเริ่มสงสัยผมขอนั่งนิดนึง
ใช่ใช่
ขอหน้าตรงนู้นทำไม
ผมขอนั่งนิดนึง
เชิญเลยค่ะ
นั่งได้
ตรงนี้พอเข้ามานะคุณจะเห็นว่าตรงนี้มีเครื่องไหว้แล้วที่เขากำลังพูดกับคุณลุงอยู่ตอนนี้คุณลุงอยู่ด้านนี้นะครับตอนนี้คุณลุงอยู่ตรงตรงบริเวณนี้นะครับ
เนี่ยโนราตรงนี้
แล้วเขาก็บอกด้วยนะฮะว่านั่งให้เกียรติเขาด้วย
เดี๋ยวผมขอ นั่งให้เกียรติเขาด้วยอ่า
ใช่ใช่
ขอโทษนะครับคุณลุงเดี๋ยวผมอย่างนี้ก่อน
ขออนุญาตนั่งนะครับ
คุณลุงนั่งนะครับตอนนี้นะคุณลุงอยู่ด้านนี้ ถูกไหม
ใช่
ผมถามพี่จอมอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวผมลองเช็คก่อนคุณลุงลักษณะหน้าตาเป็นยังไงครับ
ดำตัวเล็ก แต่ไม่ได้เล็กมากโค้งๆอ่ะเดินโค้งๆเหมือนคนโบราณอ่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ที่บอกมาที่บอกมาบนรถอะเจอกันไหม
ใช่ครับ
ใช่ พูดกันมาบนรถตลอดเวลา
แก แกจะเดินโยงๆอ่ะแบบโดนคนเลี้ยงงัวคนโบราณ
อ่า อ้าวแล้วก่อนหน้านี้เห็นตาเนื้อขนาดนี้ไหมพี่จอม
เห็นบ่อยเห็นเรื่อย
อ๋อเห็นเราเห็นเขาเรื่อย
เห็นเรื่อย
อ่าฮะคุณลุงตอนเนี้ย โดนสะกดวิญญาณแล้วไปต่อไม่ได้หรือไม่ได้โดนอะไรเลย
ไม่ได้โดนอะไรเลยฮะ
คุณลุงไม่ได้โดนนะ
ไม่ครับ แต่เขาแค่ไม่อยากไป
แต่เขาแค่ไม่อยากไป
ครับ
สะกดตัวเอง
สะกดตัวเองด้วยใจตัวเองที่หวงพื้นที่
เขาไม่มีบุญ
เขาไม่มีบุญ
เขาไม่รู้จักบุญคืออะไรไปไม่เป็น
ไปไม่เป็น
แอร์ว่าถ้าสมมติว่า ลองแผ่เมตตาให้เขาดูร่วมกัน อย่างเงี้ย
ณเวลานี้
ณวันนี้เขาอาจจะ
เขาอาจจะไปได้
อาจจะสื่อสารได้มากขึ้นแล้วก็ ใจเย็นๆลง
อ่าฮะ
คุณลุงก็เป็นเปรตขั้นหนึ่งเนาะเปรตลักษณะเนี้ย
ครับ
จะได้บุญก็ต่อเมื่อ คนที่มีบุญเนื้อนาบุญมากพอถึงจะแบบว่าแผ่ให้ถึงได้
อ่าฮะ
เช่นพระอริยะเป็นต้น
อ่าฮะ
คุณลุงเห็นผ้าไตรไหม
เห็น
อ่ะผ้าไตรคุณลุงนี่คือสิ่งที่น้องลูกชายเนี่ยถืออยู่ตลอดเวลาอ่ะเข้ามาหน่อยครับ
ค่ะ
ก็ลุงไม่เข้าวัดลุงก็เลยไม่รู้ผ้าไตรเขาทำอะไร
ทำไมลุงถามแล้วเอามาทำไม
คือผ้าไตรเนี่ยเดี๋ยวคุณ พี่จอมกับที่บ้านเนี่ยเขาจะไปทำบุญการทำบุญด้วยผ้าไตรอ่ะก็เหมือนเราบวช พระสงฆ์รูปหนึ่งอ่ะ
มีสังฆทานด้วยนะคะมีแสงสว่างมีธูปเทียนให้ลุงหมดเวลากรรมลุงสามารถนำธูปเทียนนี้ไปถวายพระพุทธเจ้าได้ด้วยนะลุงเป็นแสงสว่าง
อ่าฮะ อืม
เหมือนให้แผนที่กับไฟฉายลุง
อืมได้ไหมคะ
อ่าฮะ คือยังไงตอนนี้คุณลุงเนี่ยไม่รับฟังไม่ทำบุญไม่อะไรเลยเหรอ
ลุงไม่เข้าใจ ลุงไม่เข้าใจว่า
ไม่ใช่เขาเบาลงแล้วนะพี่เขาโอเคแล้ว
แล้วประมาณว่าคือพอพูดไปแล้วถ้ากูบวชคนคนหนึ่งอ่ะแล้วคนคนนั้นมันเสือกอีกกูไม่ต้องอยู่ตรงนี้อีกต่อหรอ
แป๊บนึงนะครับ อ่า ไม่เข้าใจคืออะไร
เขาไม่เข้าใจในใน ในบุญเนาะ
ใช่ก็คือเหมือนแบบว่าถ้าสมมติว่า
อ่าฮะ
ถวายผ้าไตรไปแล้ว
ครับ
แล้วคนที่รับผ้าไตรไปบวชหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
อืม
ดันเป็นคนที่แบบไม่ปฏิบัติเนาะ
ไม่ อ่า
นอกหรือเอานอกรีตผิดศีล
อืม ครับ
อะไรก็แล้วแต่เขาไม่ต้องอยู่อย่างนี้ต่อไปเหรอ
อืม มันมันเข้าใจ
อ่าเข้าใจว่าถ้าสมมติส่งไปแล้วไปให้กับคนที่ไม่ถูกไม่ควรไม่ปฏิบัติคือเขาไม่เขา
อืม
เข้าใจแล้ว
ไม่เข้าใจกับการให้
เพราะอย่างนี้แหละลุงถึงไม่เข้าวัด
คราวนี้ผมถามคุณลุงหน่อย ถ้าคุณลุงจะไปเนี่ยแกต้องการอะไร
ไม่ไป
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 ไม่ไปไม่ได้มีสิ่งที่ต้องการ
ลุง เข้าใจคำว่าความสุขไหมคะ
ความสุขเข้าใจไหมครับลุง
ลุงอยู่ในภพภูมินี้ลุงเคยเห็นแสงสว่าง ที่เป็นลักษณะประกายทองคำไหมคะ
กูไม่เคยเขาบอก
กูไม่เคยเข้าไป
ลุงอยากลองเห็นไหมคะ
ไม่อยาก
ไม่อยาก
แล้วลุงอยู่ตรงนี้ลุงไม่ทรมานหรอคะ
ไม่เขามีความสุขเขาบอกงั้นฮะ
ไม่เขามีความสุข
ลุง โกหกใครก็โกหกได้ลุงจะอยู่ตรงนี้ไปอีกนานแสนกับแสนกัน จะทรมานกว่านี้อีกมากเลยนะลุงถ้าลุงเจอคนที่เขามีวิชา แล้วเขา กดลุงได้จริงๆอ่ะ ลุงจะไม่เป็นแบบนี้แล้วนะ ลุงเป็นบุคคลคนหนึ่งที่ณมีชีวิตอยู่ลุงไม่เคยทำบุญเลยวันนี้หนูเอาผ้าไตรมาลุงไปพร้อมกับผ้าไตรเนี้ย ไปอยู่ในภพภูมิที่สูงขึ้นชาติภพหนึ่งลุงก็ได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกรอบนึงอะค่ะ
กูไม่ต้องการ
โอ้โห เหมือนคุยกับเด็กเลยอะ
ต้องพูดภาษาเขา
ต้องพูดภาษาเขา คืออะไรครับ
อย่างเงี้ยเขาไม่เข้าใจ ยากไป
ยากไป
ไม่เขาไม่รู้เรื่อง
เขาต้องการอะไรที่คุยและเข้าใจง่ายๆอืม
เอางี้ลุง นี่หนูจะเล่าให้ฟัง ถ้าลุงไม่ออกอ่ะพรุ่ง วันอื่นอ่ะหนักนะหนูบอกก่อนเอาง่ายๆเลยนะลุง
อืม
ถ้าลุงไป อันนี้เป็นแบบลุงเหมือนลุงใช้เส้นน่ะรู้จักปะตอนนี้ลุงออกอ่ะออกดีเลยนะ จบสวยแต่ถ้าลุงไม่ออกอ่ะ พ้นจากพวกหนูไปอ่ะตัวใครตัวมันนะลุง
อืม
ไม่ต้องมายุ่งกับกูเขาบอกงั้นฮะ
ใช่เปล่า ด้วยความเป็นเป็นลุงอะเนาะ
อืม
หนูว่าจริงๆอะลุงอยากไปแล้ว
อืม
คือ
แต่
ลุงแกติดของที่อยู่รอบพื้นที่แกอยู่หรือเปล่า
ไม่คือเขาไม่เขาไม่เคยไปแล้วเขาก็เลยกลัวว่าสิ่งที่เขา
ก้าวออกไปแล้วจะเป็นยังไง
เออไม่คือเขาไม่กล้าข้ามลุงลุงเชื่อไหมว่าลุงก็ไม่ได้เกิดมาภพชาติเดียวนะเนี่ย
งั้นขอพูดเลยนะ
เขาว่าไงครับ
อยากให้ลูกสาวมาขอขมาใช่ไหมที่รออยู่ทุกวันเนี้ยรอใช่ไหม ให้หนูเป็นตัวแทนได้ไหม จะยกโทษให้เขาได้ไหม อย่าโกรธเขาเลย ในเมื่อเขาไม่มาแล้วอ่ะ ก็รู้ว่าลูกตัวเองเป็นคนยังไง ให้หนูเป็นตัวแทนขอขมาแทนได้ไหม
อันนี้คือสิ่งที่พี่จอมพูดนะ
สงสาร
พี่จอมกำลังบอกว่าจะให้ลูกของคุณลุงเนี่ยมาขอเข้ามา โอเคไหม อันนี้ผมบอกก่อนนะว่าเรื่องราวเนี้ยคนเห็นผี ไม่ได้รู้นะว่าการเสียชีวิตของลุงเกิดจากอะไรนะ ผมแค่อยากจะเช็คก่อนว่ามันใช่หรือไม่ใช่ พอเขาพูดถึงลูกของเขาขึ้นมาเนี่ย มีอะไรเกี่ยวพันหรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากคุณลุงไหม
เขายอมพูดดีขึ้นนะ
ลุงไม่เคยโกรธลูกเลยนะ
เขาร้องไห้
ใช่เขาร้องไห้
เขาร้องไห้
ค่ะ เขาเป็นนักเลงที่ร้องไห้ไม่เป็นแต่เขาร้องไห้
เขาร้องหนักมาก
หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยที่คุณพี่จอมพูดเมื่อสักครู่เนี่ย เป็นเรื่องจริง
หนูไม่รู้ตัวหนูหนูไม่รู้เพราะว่า ลุงไม่ได้ส่งมาแบบนั้นให้หนูรู้
ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือคุณลุงกำลังปิดเรื่องจริง
หนู
ให้เรารู้
หนูไม่รู้แต่
แล้วโบยทุกสิ่งทุกอย่างว่าเออช่างมันเถอะเพราะความที่ตัวเอง
รักลูก
รักลูก
เป็นได้
ลุงอยากพูดอะไรลุงพูด ให้เราฟังหน่อยเราอยากรู้สิ่งที่เกิดขึ้นลุงอัดอั้นตันใจหรืออะไรบางอย่าง ลุงบอกพวกเราได้
เอาภาษาเขาเลยใช่ไหมฮะ
ภาษาเขาเลยครับลุง
ความจริงกูก็อยากไปเกิดแต่กูไปไม่ได้
ถ้าเป็นภาษาสมัยนี้ก็คือ มีอีโก้พอมีอีโก้ปุ๊บอะ ทำอะไรอ่ะก็จะคิดว่าตัวเองอ่ะทำถูก
ครับ
คือสิ่งที่ทำเนี่ยมันถูกแล้ว
อ่าฮะ
อะไรอย่างนี้
อือฮึ
อย่าเพิ่งเถียงรู้สิแล้วก็ แล้วก็ กลายแต่จริงๆแล้วอ่ะเราไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ลุงทำขึ้นมา มันถูกมันถูกต้อง ตามที่ควรจะเป็นหรือเปล่า
อือฮึ ในเรื่องของการปลดปล่อยดวงวิญญาณของคุณลุงเนี่ย หรือการยึดติดของคุณลุงเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องให้ทางดวงวิญญาณเป็นสิ่งที่ยอมที่จะไปด้วย ถูกต้องไหม ไม่งั้นก็จะไปไม่ได้
ใช่
แต่ถ้าเราได้เปิดแสงสว่างให้เขาเห็นและเขารู้ว่าสิ่งสิ่งนี้ดี เขาก็น่าจะเคลียร์ได้
อ่าต้องบอกอย่างนี้ว่าตอนแรกที่บอกว่าคุณลุงเป็นเปรตอะ
ถ้างั้นเนี่ย อือฮึ ครับ
แล้วคือเหมือนไม่ได้รับส่วนบุญ
ครับ
แล้วทำไมผู้ อ่าคนที่ชมทางบ้านอาจจะรู้สึกว่าอ้าวแล้วทำไมตอนนี้ลุงถึงไปได้แล้ว
อ่า
ลุงไม่ได้ไปเพราะพวกเรา
ครับ
ลุงไปเพราะว่าลุงคลายโมหะจริตของตัวเอง
อ่าฮะ
ถ้าสมมติว่าลุงยังไม่คลายเนี่ย ลุงไปไหนไม่ได้แน่นอน
อือฮึ
ต่อให้มีออฟสิบคน
ครับ
มีพี่แอนสิบคนหรือใครก็แล้วแต่ทีโอสิบคนมาช่วยก็ไม่ถึง
อือฮึ
ถ้าลุงคลายโมหะจริตของตัวเองได้อะ ไม่ต้องมีออฟไม่ต้องมีใครไม่ต้องมีพระไม่ต้องมีอะไรก็ได้ลุงก็ไป
ครับ อือฮึ
แต่ว่าคนอย่างลุงอะ <laughs> ต้องมีคนนำทาง
อืม ต้องมีคนนำทาง
ใช่เพราะ
ต้องมีคนนำทาง
หนึ่งคือ
เขาไม่มีแรงเดิน
ถ้าโมหะจริตแต่ว่าตอนที่มีชีวิตอยู่อะเข้าวัดฟังธรรม
ครับ อือฮึ
อืม
ยังพอรู้ทางเดิน
อือฮึ
อืม
พอมีแผนที่บ้าง
อือฮึ
อืม
แต่ถ้าไม่เคยเข้าวัดฟังธรรมเลยอะ มืดแปดด้านอะอันนี้ที่เขาเรียก
อือฮึ โอเค ได้
พี่เจพร้อมเคลียร์ไหม
พร้อมครับ
โอเค
ได้
เพื่อเปิดทางสว่างให้ลุงค้นพบทางไปสู่ที่ชอบ ทีมงาน The Sixth Sense คนเห็นผีทุกคนจึงรวมพลังร่วมภาวนาอุทิศบุญ เพื่อให้ลุงหลุดพ้นจากตรงนี้ โดยลุงได้สื่อสารถึงคนเห็นผีของเราว่าพร้อมแล้วที่จะออกไปจากบ้าน แต่ทันใดนั้น คุณออฟก็จับสัญญาณผิดปกติได้ และพบว่าลุงกำลังหลอกพวกเรา แท้จริงแล้วลุงไม่ได้มีความคิดจะออกไปจากบ้านหลังนี้แม้แต่น้อย
หนูพูดแล้วนะทุกคนทำให้หมดแล้ว ลุงไม่รับก็สุดแล้วแต่ลุง พ้นจากพวกหนูไป เรื่องของลุงแล้วหนูถือว่าหนูทำสุดความสามารถแล้ว พี่จอมเองเขาก็ทำสุดแล้ว ไม่โอเคอ่ะ หนูไม่โอเคกับเรื่องแบบนี้
คือทำไมลุงลุงแกจะไม่ยอมไปอ่ะ
ทำเหมือนยอมอ่ะเหมือนเราจะได้ไปไปซะอย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
สุดแล้วแต่บุญทำกรรมแต่งของลุงละ
อืม
คือ อุตส่าห์คลายโมหะได้แล้วอ่ะ
อืม
แล้วเนี่ยมีแบบพร้อมแบบโหเหมือนมีบัตรเชิญให้แบบเข้างานกาล่าดินเนอร์แล้วอ่ะ
อือฮึ
ยังจะไปกิน ขยะข้างทางก็แล้วแต่ ต่ำมากๆ
อืม
กับเรื่องบุญมันไกลกันมาก
อืม อืม
หนูยังไม่เชื่อเลยว่าเขาจะคลายโมหะลงตอนนั้นที่เขายอมอ่ะ
อืม
แต่ก็แบบ เออเอาว่ามันจะได้แบบ เขาอาจจะยอมจริงๆก็ได้อย่างเงี้ยคือเราก็ไม่เคยเห็นแต่เอาพูดตรงๆว่าไม่เคยได้พูดคุยกับเปรตใกล้ชิดขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็คงเหมือนที่ครูบาอาจารย์ท่านเขียนไว้เนาะว่าถ้าคลายโมหะได้ก็ไปก็หลุดได้อะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ไม่ใช่อ่ะนี่หลอกอ่ะ
ถ้า
หลอก
หนูไม่โอเคนะแบบเนี้ย